อันว่าคนเฮานี่ทำดีเป็นที่พึ่ง บุญกรรมเป็นของเฉพาะแท้ ไผสร้างจั่งสิเห็น ไผทำดีบ่เว้นทุกค่ำคืน กรรมดีสิสนองแก่ตนจริงแท้ ไผบ่ทำการสร้างศีลทานเป็นประโยชน์ อันว่าโทษทอก้อย บ่มีพ้อพบเห็นแท้แล้วนะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะสงฆ์เจริญสุขเจริญพร ขอบคุณญาติโยมผู้ขวนขวายในบุญในกุศล ในคุณงามความดีทุกท่านทุกคนเด้อ เมื่อนี้ทางญาติธรรม จากอุดรธานี เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดบายศรีบูชาพระรัตนตรัย เห็นบ่ สีทองเหลื่อมหยาบหยาบอยู่ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดงามบ่ คุณแม่ติ๊กที่เพิ่นเฮ็ดบายศรีพญานาค มาบูชาที่หอพระไตรรัตน์ หอพระแก้วของเฮานั่นเด้อ นะ คุณพ่อสมหมาย คุณแม่สุนันท์ คือคุณแม่ติ๊ก สิทธิราช นะ พร้อมด้วยคุณโยมไทย อ่อนสิงห์ พร้อมคณะ นะ เดินทางมาจากอุดรธานี นะ ถวายบายศรีบูชาพระรัตนตรัย นะ เพื่ออุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อคำตัน อินอ่อน คุณพ่อเนย สังคลักษ์ พ่อคุณแม่กง อ่อนสิงห์ ตลอดถึงญาติญาติสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง จึงขออนุโมทนาสาธุการไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย นอกจากนั้นก็ในวันชัย นางเกียรติมณี จุกจันทร์ บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการนี่ก็ 200 บาท นอกจากนั้นก็ญาติธรรมจากสว่างแดนดินสกลนคร ถวายบำรุงพระพุทธศาสนา 300 บาท อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลน้อมถวายแด่หลวงปู่อ่อนจันทร์ จันทวังโส นิพพานะปัจจโย โหตุ นอกจากนั้นก็นางบุญไทย อ่อนสิงห์ พร้อมญาติญาติให้ร่วมบุญบำรุงพระพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการใน 200 บาท คุณแม่สุนันท์ พ่อสมหมาย สิทธิราช จากอุดรธานี คุณแม่บุญไทย อ่อนสิงห์ เด็กหญิง ณัฐกิตตา สิทธิราช น้องไอติม เด็กหญิง ซอนอินลิม น้องซอนอิน จากอุดรธานี แล้วก็น้องภูมิ อันนี้บ้านน้องน้ำคุณ ปทุมราช แล้วก็คุณจีรวรรณ หมอกมงเมือง แม่นวะ หมอกคุ้มเมืองนี่เนี่ยเนาะ มงก็คือคุ้มตัวแม่นวะ <laughs> คุณจีรวรรณ หมอกมุงเมือง พร้อมคณะ นอกจากถวายบายศรีบูชาพระรัตนตรัยก็ยังเสียสละจตุปัจจัยเพื่อบำรุงบวรพุทธศาสนาเนี่ย 2,500 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็คุณยายเตียน พลบุปผาพร้อมลูกหลาน ทำบุญประจำเดือนตุลาคม ค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์บำรุงพระพุทธศาสนา ค่าภัตตาหารน้ำปานะเป็นต้นนี่ 1,009 บาท และก็ชำระหนี้สงฆ์บำรุงวัด สาธารณกุศลทุกอย่างเนี่ย 2,009 บาท รวมเป็น 3,020 บาท ขออุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อชมพลบุปผา ปู่บิงย่ารุ่นพลบุปผาพร้อมญาติญาติพ่อคุณเต็มแม่คุณอวดรู้สัพพกิจพร้อมญาติญาติ พ่อเตียงทองแม่โนจันทร์บุญคุ้ง นางวิไล ตาลูกวันลุงละเมียแม่วิจิตรชูช่วย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายนิพพานะปัจจโยโหตุ ตุจ้าก่อนจ้า จ้าสวยก่อน เอาบัดนี้พร้อมแล้วเนาะเข้าสู่พิธีการเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้องญาติธรรมบ้านเฮากัน ร่วมบุญกับพี่น้องทางอุดรธานี เดินทางมา ตั้งแต่ไกลโดยจิตใจเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัยเจ็ดใบสี มาถวายบูชาพระรัตนตรัยสามคู่บ่เด้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีเนาะสามคู่ <laughs> บุญหลายสายเงาก็มีศิลปะ บูชาพระรัตนตรัยด้วยสิ่งที่เลิศ ย่อมได้สิ่งที่เลิศบูชาสิ่งที่ประเสริฐย่อมได้สิ่งที่ประเสริฐ ชาติก็ไม่ครับ เอาบัดนี้ก็ดีพร้อมเนาะเอาบัดนี้คุณหนูน้อยบัดนี้นั่งลงบัดนี้ละ เอา ต่อไปขอเจริญพรคุณพ่อสมหมาย สิทธิราช เป็นประธานจุด เทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โลโมบูชา ขอเจริญพร
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนา พาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบู ชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่สอง รอน พวงพระ ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต วิสุงรักขณา ทายา ติสรเน นะ สห ปัญจ สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณ นะ สห ปัญจ สีลา นิยา จามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณ นะ สห ปัญจ สีลา นิยา จามะ
ที่สีรังปฏิทาจา ศีลเป็นที่พึ่งในเบื้องต้น กัลยาณานัญจะมาตุกัง ศีลเป็นมารดาเป็นบ่อเกิดของกัลยาณธรรมความดีทั้งหลาย ปโมกขังสัพพธัมมานัง ศีลเป็นประมุขเป็นประธานของธรรมทั้งปวง สีลังอาภรณังเสฏฐัง ศีลเป็น อาภรณ์เป็นเครื่องประดับกายวาจาอย่างประเสริฐ สีลังกวจามัปพุตังศีลเป็นเกราะป้องกันภัยป้องกันเวรในวัฏสงสาร ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พึงนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมาทานพระไตรสรณคมและก็เบญจศีล อันเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อความสุขสงบร่มเย็นแห่งชีวิตโดยตนเองว่าพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธั ง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิติตัง
สาธุ อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไปถวายบูชาเข้าพระพุทธ พอสมไม้เข้าไปข้าพระพุทธข้างในเด้อที่ข้างในเป็นว่างเลยทั้งโต๊ะขาดขโม ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ป
ง
ริสุทธ
นิพพานัง
ัง นิพพานัง
ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
ถวายบูชาเข้าพระพุทธเจ้าก่อนเด้อ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันน
อิมัง สุป
ัง
พยัญชนะสัมปันนา
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทานั
โอทานัง
ง อุทกังวร
อุทกังวรัง
ัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
กแห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมทั้งแกงกาบ
ี พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี
้ แด่พ้ระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
บัดนี้ออกมาข้างนอกปีพอสมไหมที่มาจับไอสีข้างนอกปีเด้อ เอาถวายภัตตาหารแล้วก็บายศรี บูชาพระรัตนตรัย ให้เราคิดกันหันละ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ภัตตาน
ภัติตานิ
สัปปริวาราน
สัปปิริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาต
ุ อัมหากันเจวะ
ุ อัมหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
การกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทานบายศรี
ทานบายศรี
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์ โปรดจงร
โปร ลงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทานบายศร
ทานีบายศรี
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวร
สุขในสวรรค์
รค์ สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก
ให้แก่
คุณพ่อคำตาล
คุณพ่อคำตา
อินอ่อน
อินอ่อน
พ่อเนยสังฆลักษณ์
พ่อเนยสังฆราช
พ่อคุณแม่กงอ่อนสิง
พ่อคุณแม่โพอ่อนศรี
เป็นต
เป็นต้น
้นบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ยังีมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ด
พร้อมทั้งบุรพช
ี พร้อมทั้งบุรพ
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
ชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโห ตุ
สาธุ เอา ถวายภัตตาหารก่อนเด้อมานิยมก็มาถวายน้ำกันเลยส่วนใบสีจงไปถวายทีหลัง ปีก็มาปีเดินมาปียังมาอีกมา เอาถ้าจับพร้อมกันบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอาถวายบายศรี นิมนต์ครูบาอาจารย์สี่ห้ารูปรับเลยกัน นิมนต์ ยืนเอาเด้อ ขณะเด้อ มันจังสิเหลียวเห็นจังบ่บัง เอาญาติโยมก็ไปจับบายศรีนำกันเด้อ ให้ได้บุญนำเพิ่นนำ เอาพร้อมกันเด้อ ให้ได้บุญหลายๆ เนาะ ถวายสิ่งที่เลิศได้สิ่งที่เลิศ หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ